การขับเคลื่อนพลังงานการรับรู้ ตั้งฝ่ามือซ้าย ใช้นิ้วมือขวาเป็นกระบี่ ทำการกรีดปลายนิ้วมือ เข้าหาลำตัว ผ่านหน้าอก แล้วสลัดออกไป ทำการกรีดไปทีละนิ้ว อย่างช้าๆ การกรีดทุกครั้ง ให้สลัดกระบี่ ออกไป จนครบทุกนิ้ว ทุกครั้งที่สลัดกระบี่ออกไป ให้สังเกต พลัง ที่ไหลออกไป เมื่อครบทุกนิ้ว ให้ลดมือลง แล้วจึงเข้าสู่ สมาธิจิต ในที่สุด